หนาวจังอยากกินสุกี้ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำสุกี้นะคะ ขั้นตอนการทำนั้นง่ายมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ตอนเช้าสายๆของวันนี้อากาศเย็นค่ะ แอบหนาวนิดนึง กวาดสายตาไปที่ระเบียง ปรากฏว่า มีกลุ่มก้อนเมฆอะค่ะ ลอยตัวต่ำอยู่แถวๆฝั่งตรงข้ามอะค่ะ เห็นไหมคะ สวยดีเนาะ บรรยากาศมันได้ไปเตรียมของ ทำสุกี้กันดีกว่าค่ะ เรามาต้มน้ำซุปไว้ก่อนเลย ส่วนผักนั้นหั่นแล้วล้างแช่น้ำไว้นะคะ มาหั่นผักกันก่อนนะคะ ผักชนิดนี้ต้องล้างดีหน่อยค่ะ เพราะว่าตามซอกอะค่ะเขาจะมีเศษฝุ่นมีดินติดอยู่ จัดให้ดูดีนิดนึงเหมือนกินที่ร้านค่ะ หั่นไปหั่นมาทำไมมันได้เยอะแบบนี้ กินไม่หมดก็ค่อยเก็บไว้กินวันหลังก็ได้เนาะ แรปไว้กันผักเหี่ยวค่ะ เชฟจากแดนอีสานใต้จะมาแล่ปลานิลให้ดูค่ะ สิ่งสำคัญในการแล่คือมีดคมๆค่ะ อันนี้มีดใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เสียวอยู่เด้คมเกิน เหมือนกำลังทำงานศิลปะบนเนื้อปลาเลยค่ะ ฝีมือการแล่เป็นยังไงบ้างคะ ใช้ได้อยู่เนาะ เรามาจัดเรียงถาดที่เป็นเนื้อสัตว์กันค่ะ อันนี้หมูสไลด์ซื้อมาจากตลาดเอเชีย เอาปลามาวางเรียงกับเนื้อหมูค่ะ เสร็จแล้วแรปไว้กันกลิ่นคาวเวลาแช่ตู้เย็นค่ะ ฝั่งนี้จะมีเต้าหู้ปลานะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะ เรียงสวยๆเหมือนที่ร้านนะคะ ฝั่งผักและเนื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ลืมหนึ่งอย่างค่ะ ไปหยิบวุ้นเส้นก่อนนะคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นที่ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ เป็นวุ้นเส้น 100% นะคะ ลมพัดเย็นสบาย เรามาเริ่มตั้งเตากันนะคะ เตาเริ่มร้อนแล้วเรามาเทน้ำซุปกันค่ะ ทยอยเอาของออกมาวางค่ะ บรรยากาศมันได้พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลยค่ะ ขอเติมน้ำซุปอีกหน่อย ลูกชิ้นไก่อันนี้ทำเองนะคะ อร่อยเด้งดีค่ะ อยากได้ฟีลน้ำซุปดำแบบญี่ปุ่นนะคะ ขวดนี้ขนมาจากเมืองไทยค่ะ น้ำจิ้มซื้อเอาค่ะ สะดวกดี หอมน้ำซุปไม่ไหวแล้วค่ะ เตรียมเอาผักและเนื้อลงได้แล้ว ทำไปยิ้มไปค่ะ เพราะว่าดีใจจะได้กิน ถึงเวลาลงเนื้อแล้วค่ะ ความถนัดด้านการใช้ตะเกียบนั้นเป็นศูนย์เลยค่ะ มือสั่นหิวหลายตักผิดตักถูกจ้า คือมาหอมแท้น้อ เย่สุกแล้วพร้อมตักค่ะ ให้สามีชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยไหม ปลานิลสไลด์ ได้เวลาที่เราจะต้องชิมแล้ว อันนี้น้ำจิ้มผสมซอสพริกนะคะ ขาดไข่ไม่ได้นะ นั่งกินข้างนอกกันจนดึกเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนะคะ ตอนนี้คือบรรยากาศจะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้พวกเราอิ่มมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอตัวไปเก็บข้าวของเข้าบ้านก่อนนะคะ หนาวมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ